ต้องบอกว่า Eternal Faith Lady Perfume เป็นน้ำหอมยอดฮิตและสินค้าขายดีระดับตำนานของ MINISO ที่ได้รับความนิยมแบบสุดๆ จนเคยเป็นกระแสในโซเชียลอยู่พักหนึ่ง ด้วยความเข้มข้นของน้ำหอมระดับ Eau de Toilette มอบกลิ่นหอมแบบพรีเมียมเรียบหรูดูดีมีระดับให้ความหวานในสไตล์ผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจ และแฝงไปด้วยเสน่ห์ที่น่าค้นหาจากกลิ่นอ่อนๆของแป้งบรรจุในขวดแก้วทรง diamond ดีไซน์หรูหราเป็นน้ำหอมกลิ่นพรีเมียมในราคาที่คุ้มค่ามากๆถ้าพูดถึงสินค้าคอลเลกชันยอดฮิตที่ MINISO ได้ร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆ คงต้องบอกว่าคอลเลกชัน We Bare Bears เป็นคอลเลกชันที่ได้รับการตอบรับที่ดีที่สุด จนเป็นเหมือนภาพจำของ MINISO ไปเลยทีเดียว และหมอนรองคอรูปกระดูกวัสดุผ้าโพลีเอสเตอร์รุ่นนี้ ก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากในคอลเลกชันเช่นกัน มาพร้อมลวดลายสุดน่ารักที่มีให้เลือก 3 แบบทั้ง Grizzly แพนด้าและแพนด้าช่วยให้ไม่ปวดเมื่อยและไม่เหงาระหว่างขับรถ เพราะมีเหล่าก๊วนหมีสุดน่ารัก We Bare Bears ไปเป็นเพื่อนร่วมทางด้วย ถ้าใครเคยใช้น้ำหอมรุ่น Champagne Life Lady Perfume ซึ่งเป็นน้ำหอมขายดีที่สุดของ MINISO มาก่อน จะต้องไม่ผิดหวังกับน้ำหอม Magnificent Life Lady Perfume ชิ้นนี้แน่นอนเพราะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Champagne Life Lady Perfume ที่ยังคงความเข้มข้นของน้ำหอมในระดับ Eau de Toilette มาในขวดแก้วทรงเดิมที่ยังคงความน่ารักสดใสของเด็กสาวไว้ แต่พัฒนาให้กลิ่นมีความน่าใช้และน่าดึงดูดมากขึ้น เหมือนเด็กสาวที่ได้เข้าสู่วัยผู้ใหญ่มากไปด้วยเสน่ห์และความมั่นใจยิ่งกว่าเดิม กระจกแต่งหน้ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งสินค้าขายดีประจำหมวดความงามและของใช้ส่วนตัวจาก MINISO ด้วยขนาดกระทัดรัด 17x 34 เซนติเมตร ดีไซน์มินิมอลสวยงาม เหมาะกับการวางบนโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างลงตัว มาพร้อมช่องเก็บของ 5 ช่องสามารถใส่ของกระจุกกระจิกแบบผู้หญิงได้อย่างสะดวก และยังมีที่แขวนที่บริเวณก้านสามารถแขวนเครื่องประดับยางรัดผมและอุปกรณ์อื่นๆมาอีกด้วยเป็นกระจกที่ใช้งานได้อย่างครบครัน ในราคาที่คุ้มค่า สำหรับสินค้าเครื่องใช้ในบ้านที่ขายดีที่สุดของ MINISO ต้องเป็นก้านไม้หอมระเหย Polish Series Scent Diffuser รุ่นนี้เลยเพราะนอกจากจะมีราคาน่ารักแล้ว ยังมาพร้อมกับสีสันสดใสดีไซน์สวยงาม เพียงแค่ตั้งไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับบ้านได้แล้ว โดยมีให้เลือก 4 กลิ่น 4 ดีไซน์ได้แก่กลิ่น Moroccan Rose and Amp Fig กลิ่น Lime Blossom Vanilla กลิ่น Pink Beauty และกลิ่น Sapphire Lotus นอกจากความน่ารักเกินห้ามใจจากลวดลายของก๊วนหมี We Bare Bears แล้ว หมอนรองคอชิ้นนี้ยังมาพร้อมกับผ้าปิดตาในตัวด้วย การพักผ่อนระหว่างการเดินทางมีความสบายมากขึ้น โดยวัสดุเป็นผ้าฝ้ายคุณภาพรูปทรงสามารถรองรับคอได้ 360 องศา มีความคงตัวและสามารถคืนรูปได้เป็นอย่างดี ช่วยบรรเทาอาการปวดคอเนื้อผ้านุ่มสัมผัสสบายมาพร้อมกระดุมที่สามารถให้หมอนรองรับคอได้ดียิ่งขึ้น มีให้เลือก 3 ลายครบก๊วนหมีได้แก่ Grizzly Ice Bear และแพนด้า กาน้ำชาเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในหมวดเครื่องครัวของแบรนด์ MINISO ด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์มินิมอลทำให้มีความสวยงามน่าใช้ โดยมีให้เลือก 3 สีได้แก่สีดำสีเขียวเข้มและสีเทาเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ห้องครัวสวยงามมากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นสเตนเลสที่มีความทนทานสูง ส่วนตัวกาน้ำชาทำจากวัสดุแก้วไม่เป็นพิษและไม่มีสิ่งตกค้างสามารถบรรจุน้ำได้ถึง 900 มิลลิลิตร ทำความสะอาดง่ายใช้นานได้ยาวนานคุ้มค่ากับราคามากๆค่ะ เมื่อเจ้าหมาชิบะนำทีมของเพื่อนอย่างน้องเหมียวเนโกะและกวางนารสีชมพู มาเพิ่มความน่ารักในหมอนผ้าห่มอเนกประสงค์รุ่นนี้ ทำให้หมอนผ้าห่ม Lost in Tokyo เป็นสินค้าขายดีที่สุดของหมอนผ้าห่มจาก MINISO พับเก็บได้ง่ายพกพาได้สะดวกและเมื่อกางออกใช้งานจะมีขนาดใหญ่ถึง 90 x 100 เซนติเมตร จึงสามารถคลุมได้ทั้งตัวเนื้อผ้ามีความนุ่มน่าสัมผัสให้ความรู้สึกเหมือนได้สัมผัสขนนุ่มฟูของเหล่ากวนสัตว์ตลอดเวลา บำรุงผิวมือที่แห้งให้กลับมาชุ่มชื้น พร้อมทั้งบำรุงเล็บให้เปล่งประกายดูสุขภาพดี ด้วยครีมบำรุงผิวมือ Energy of Fruit จาก MINISO พร้อมความหอมสดชื่นจากกลิ่นของผลไม้ ที่ขนให้เลือกถึง 5 กลิ่นได้แก่กลิ่นเลมอน กลิ่นส้ม กลิ่นอะโวคาโด กลิ่นกีวีและกลิ่นสับปะรดเนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมซาบเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วขนาดพอดีพกพาได้สะดวกพร้อมแพ็กเกจจิ้งลายผลไม้สุดน่ารัก เหมาะกับการใช้งานตลอดทั้งวัน สำหรับใครที่มองหาน้ำมันหอมระเหยราคาย่อมเยา มีกลิ่นให้เลือกหลายกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจาก MINISO คือคำตอบของคุณเพราะมีกลิ่นหอมจากดอกไม้และผลไม้มาให้เลือกถึง 4 กลิ่นได้แก่กลิ่นฮันนี่พีชซากิหอมสบายจากพีช กลิ่น orange หอมสดชื่นจากส้ม กลิ่นจัสมินมิ้นหอมแบบผ่อนคลายจากดอกมะลิและกลิ่นมัสกิเนสหอมละมุนจากธัญพืชขนาดใหญ่จูใจถึง 100 มิลลิลิตร สามารถใช้งานได้ยาวนาน คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด